BOTTOM LINE สวัสดีปีใหม่ค่ะ จบปี 2020 ที่ตลาดการลงทุนทั่วโลกต้องเผชิญกับ Black Swan ปรากฏการณ์หงส์ดำที่ไม่มีใครคาดฝัน แต่อานุภาพรุนแรงมหาศาลจนทำให้หลายธุรกิจถึงขั้นล้มละลาย ขณะที่บางธุรกิจกลับเติบโตแบบก้าวกระโดดจากวิถีชีวิตใหม่ของสังคม BOTTOM LINE ขอเปิดศักราชใหม่ด้วย game plan ที่ทุกท่านควรทราบว่าท่านต้องเตรียมตัวรับมือกับความท้าทายระยะสั้นอย่างไรเมื่อโรคร้ายยังระบาดไปทั่ว และหากต้องมองเกมการลงทุนระยะยาวขึ้น อะไรคือเรื่องที่ต้องระวัง อะไรที่มีผลกับพอร์ตการลงทุนของคุณ มาค่ะ ขอเชิญทุกท่านติดตามประเด็นสำคัญใน EP นี้ เพื่อเตรียมทะยานสู่การลงทุนในปี 2021 อย่างมั่นใจ กับคุณทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ หัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์เศรษฐกิจและการลงทุน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณทวีศักดิ์
สวัสดีครับ
ค่ะ ในปี 2021 นี้เนี่ยนักลงทุนควรเตรียมตัวเตรียมใจและเตรียมพอร์ตการลงทุนอย่างไรคะ
ครับก็เรียกว่าเป็น game plan แล้วกันนะครับที่เราแนะนำนักลงทุนนะครับ ต้องบอกว่ามันก็จะมีขัดกันนิดนึงนะครับในมุมมองระยะสั้นแล้วก็ยาวนะครับ เอาเป็นภาพรวมของตลาดก่อนนะครับ ภาพรวมตลาดเนี่ยต้องบอกว่าตัวที่เป็นปัจจัยหนุนสำคัญนะครับในแง่ fundamental ทั้งอัตราการเติบโตกำไรสุทธินะครับแล้วก็ภาพเศรษฐกิจมหภาคเนี่ยก็ถือว่าเป็นบวกนะครับ น่าจะทำให้การฟื้นตัวเนี่ยมัน sustain ได้นะครับ โดยเฉพาะหลังจากที่เรามีวัคซีนนะครับที่ใช้ได้ผลค่อนข้างดีนะ แล้วก็เรื่อง valuation นะครับ ถ้าดูในแง่ของ valuation เมื่อเทียบกับ bond yield นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างต่ำนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่ยังค่อนข้าง supportive อยู่พอสมควรนะครับ แต่ประเด็นที่อาจจะเป็นประเด็นลบระยะสั้นนะครับ ก็คือเรื่องของ sentiment แล้วก็ positioning นะครับ ด้วยความที่ตลาดหุ้นมันขึ้นมาแรงนะครับ โดยเฉพาะครึ่งปีหลัง นะครับ ก็ indicator หลาย ๆ ตัวนะครับ position ของนักลงทุน แล้วก็ sentiment เนี่ยตอนนี้มันดูบวกมากเกินไปนะครับ มันมีโอกาสที่จะ correct ได้นะครับในช่วงสักไตรมาสหนึ่งของปีนี้อันถ้ามองอย่างนี้นะครับ ก็บอกได้ว่ามุมมองสักระยะ 6-12 เดือนเนี่ยเรายังเป็นบวกอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าพอเป็นมุมมองในไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราคิดว่าอาจจะมีจังหวะที่มันย่อตัวไปนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทุนเต็มที่เนี่ยนะครับ เราก็อยากจะให้รอนิดนึงนะครับไปเน้นลงสักในไตรมาสหนึ่งดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครที่ลงเต็มที่ไปแล้วเนี่ยก็คงไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราก็คิดว่าคงจะมีupside อยู่ระดับหนึ่งนะครับทั้งปี ทีนี้ถ้ามองย่อยลงมาในแง่ของ sector หรือรายหุ้นเนี่ยนะครับ ภาพก็จะยังมีขัดกันเหมือนกันนะครับ คือถ้าเรามองระยะสั้นเนี่ยหุ้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของหุ้นที่เป็น growth แล้วก็หุ้นที่เป็น tech stock นะครับสาเหตุก็คือการระบาดของโควิดเนี่ยยังรุนแรงอยู่นะครับในทั้งยุโรปแล้วก็อเมริกานะครับแล้วก็หลาย ๆ จุดทั่วโลกนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตัว bond yield ก็ต่ำนะครับในภาวะอย่างเงี้ยคนก็จะไปหาพวกที่เป็น growth stock นะครับหรือว่าพวกที่ได้ประโยชน์จากการล็อกดาวน์นะครับโดยเฉพาะก็คือกลุ่มนี้ก็คือพวก tech นะครับ ในระยะสั้นเนี่ยตัวกลุ่มนี้ยังดูดีนะครับแต่ว่าณจุดนี้เราเห็นแล้วว่าเรามีวัคซีนที่ มีประสิทธิภาพดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้าสู่ปีนี้นะครับเราก็การฉีดวัคซีนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราจะเริ่มเห็นการ rotate นะครับออกจากหุ้นที่เป็น growth หรือ tech นะครับไปหุ้นที่เป็นพวก cyclical กับ value มากขึ้นนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าเกิด bond yield นะครับมันฟื้นตัวนะครับปรับขึ้นมาจากระดับต่ำกว่า 1% ในสหรัฐนะครับอายุ 10 ปีเนี่ยนะครับขึ้นมาเกิน 1% นะครับเราขยับขึ้นเรื่อยๆเนี่ยพวกที่เป็น growth กับ tech เนี่ยจะเหนื่อย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ rotate เนี่ยจะชัดขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ต้อง balance นะครับระหว่าง short กับ long term นะครับ short term เนี่ยเราก็บอกว่าให้ balance นะครับก็คือมีทั้ง growth tech นะครับส่วนหนึ่งแล้วก็มีในแง่ของ cyclical value ด้วย แล้วก็พยายามที่จะกระจายไปใน cyclical value มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ากลุ่มพวกนี้เวลาเศรษฐกิจฟื้นตัวเนี่ยจะได้ประโยชน์นะครับแต่ว่าเราก็อยากจะให้มองไกลไปกว่านั้นนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยตัว growth หรือ tech ที่เราพูดถึงเนี่ยหลายๆ อันเนี่ยมันเป็นเรียกว่า long term winner เลยนะครับคือถึงแม้มันอาจจะถูก rotate ออกไปบ้างนะครับแต่ในยาวเนี่ยมันยังมี driver ที่เป็น long term ที่ช่วยหนุนเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าในเชิงของ asset class นะครับก็ต้องบอกว่าเรายังค่อนข้างจะ bullish กับหุ้นนะครับในกรอบ 6-12 เดือนนะครับโดยเฉพาะหุ้นต่างประเทศนะครับเรามี overweight อยู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ
อีก asset class หนึ่งที่เราเริ่มมีการขยับน้ำหนักขึ้นมานะครับก็คือเรื่องของ global high yield bond นะครับด้วยการฟื้นตัวเศรษฐกิจที่น่าจะต่อเนื่องนะครับโอกาส default risk เนี่ยน่าจะต่ำลงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ขยับ high yield bond เนี่ยจาก underweight มาเป็น neutral นะครับส่วนหุ้นไทยนะครับเราก็ยังเป็น underweight เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ถ้ามองย้อนไปในปี 2020 เนี่ยเรื่องโควิดที่เกิดขึ้นก็เหมือนจะถ้าเปรียบเป็นภาพยนตร์ก็ดูจะเป็นหนังที่แนวหักมุมอยู่พอสมควรทำให้ผู้ชมก็ต้องติดตามภาคต่อกันนะคะ ในปี 2021 เนี่ย CEO Office คิดว่าภาพรวมการลงทุนจะเป็นอย่างไร วิกฤตจะซ้ำรอยหรือเปล่า เพราะตอนนี้เราก็เผชิญกับเรื่องทั้งเชื้อกลายพันธุ์แล้วก็การระบาดระลอกใหม่ด้วยอะค่ะ
ครับตอบสั้นๆได้เลยนะครับว่าคาดเดาได้ยากนะครับว่าจะเกิดวิกฤตในลักษณะอย่างปี 2020 หรือเปล่านะครับอย่างปี 2020 เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะที่คนเขาเรียกว่า black swan นะครับคือเป็นความเสี่ยงที่โอกาสเกิดขึ้นต่ำมากแต่ว่าเวลาเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันรุนแรงมาก
อืม
black swan เนี่ยโดยนิยามก็คือมันคาดเดายากมาก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกตรงๆว่าคาดเดายากนะครับแต่ว่าพอบอกได้นะครับว่าปัจจัยระยะสั้นนะครับถ้าไม่นับเรื่องพวกนี้นะครับในกรอบ 6-12 เดือนเนี่ยมันจะมีปัจจัยบวกมากกว่าปัจจัยลบนะครับเราลองไล่ดูทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับสัก7ปัจจัยนะครับจะเป็นบวกซะส่วนใหญ่
อืม
ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของวัคซีนนะครับเราคิดว่าเป็น game changer จริงๆนะครับตอนแรกเราก็ยังไม่ได้มองบวกขนาดนั้นนะครับก่อนที่จะเห็นผลแต่พอเห็นผลว่าตัวที่ใช้ในประเทศทางฝั่งตะวันตกเป็นหลักเนี่ยโมเดอร์นาไฟเซอร์นะครับeffectiveness เกิน 90% เนี่ยเราคิดว่าเป็น game changer จริงๆนะครับมันสูงมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ารวมกับ AstraZeneca นะครับที่ผลกำลังจะออกถึงแม้ ประสิทธิผลจะน้อยกว่านะครับแต่ทั้ง 3 อันรวมกันเนี่ยน่าจะครอบคลุมจำนวนประชากรโลกนะครับสัก 2,500 ล้านคนทั้งปีหน้านะครับยังไม่รวมตัวอื่นที่อาจจะตามมาอีกนะครับอันนี้คือข่าวดีอันแรกนะครับ อันที่ 2 ก็คือเรื่องของ fiscal stimulus นะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจนโยบายการคลังสหรัฐนะครับแพ็กเกจล่าสุดออกมาแล้วนะครับ9แสนล้านเหรียญพร้อมกับตัวงบประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ตัวผลกระทบนะครับในระยะสั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคนว่างงานนะครับที่อัตราการว่างงานยังสูงอยู่เนี่ยแล้วก็ผลกระทบนะครับในส่วนอื่นของเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะช่วยบรรเทาไปได้ระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อันที่ 3 ก็คือเรื่องของผลเลือกตั้งนะครับวันนี้ชัดเจนแล้วว่าไบเดนชนะ
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรามองว่าไบเดนเนี่ยน่าจะเป็นบวกมากกว่าทรัมป์ ในเชิงที่ว่าความแน่นอนของนโยบายเนี่ยน่าจะคาดเดาได้ง่ายกว่านะครับเรื่องของ tension กับจีนเนี่ยน่าจะลดลงไประดับหนึ่งนะครับแต่ว่ายังมีประเด็นหนึ่งที่ต้องดูนะครับก็คือเรื่องของการเลือกตั้งสวนะครับที่มีอยู่2ที่นั่ง ที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่5มกราคมอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
นะครับถ้าเกิดว่าเดโมแครตชนะเนี่ยจะกลายเป็นว่าจะได้ทั้ง2สภานะครับแล้วก็ได้ President ด้วยหมายความว่าอาจจะมีการกระตุ้นทางการคลังแรงๆออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับอาจจะเป็น positive upside ได้ ในขณะที่ถ้าเกิดไม่มีนะครับก็ถือว่าเป็นกลางๆไปไม่ได้ดีไม่ได้ลบอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าทางเดโมแครตเนี่ยได้ sweep ไปในทั้ง2สภาแล้วก็ได้ President เนี่ยก็หมายความว่าในปีถัดๆไปนะครับอาจจะต้องมากังวลในเรื่องของการเพิ่มภาษีนิติบุคคลนะครับที่ไบเดนเขาอยากจะได้นะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่เป็นบวกนะครับก็คือเรื่องของ Central Bank นะครับโดยเฉพาะเฟดเนี่ยประชุมล่าสุดเมื่อเดือนธันวานะครับยังค่อนข้างผ่อนคลายมากๆนะครับเขายังคงดอกเบี้ยใกล้ๆศูนย์ แล้วก็ทำ QE เดือนละ 120,000 ล้านเหรียญต่อเดือนต่อไปนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยคือเขาบอกว่า เขาไม่ห่วงเรื่องเงินเฟ้อเท่าไหร่ปีนี้อาจจะมีเงินเฟ้อขึ้นมาบ้างจากการฟื้นตัวเศรษฐกิจแต่ว่าเขาจะไม่ react to เงินเฟ้อปีนี้นะครับแล้วก็ยังจะคงเป้าหมายของเขาอยู่นะครับแล้วเป้าหมายของเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนไปนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาโดยการที่บอกว่าอยากจะได้ average inflation นะครับเป็น 2% ซึ่งหมายความว่าจะต้อง overshoot target เนี่ย 2% ไปสักระยะหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น net แล้วเนี่ยเราเชื่อว่าเขาจะยังคง QE ในปริมาณสูงประมาณสักอย่างน้อย 120,000 ล้านเหรียญต่อเดือนนะครับไปจนกระทั่งอย่างน้อยสิ้นปีนะครับนี่เป็นข่าวดีอันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ในภาพเศรษฐกิจรวมทั่วโลกนะครับข้อดีอันหนึ่งของปี 2021 นะครับที่อยากจะไฮไลท์ก็คือว่า มันจะเป็นปีที่เราจะเห็นตัวเลข GDP เนี่ยฟื้นจากระดับที่ค่อนข้างต่ำในปีนี้ นะครับในขณะที่เงินเฟ้อก็จะยังไม่ค่อยมานะครับเพราะว่าถึงแม้เศรษฐกิจฟื้นตัวมาเนี่ยแต่ว่ามันยังรันที่ระดับต่ำกว่า potential อยู่เยอะนะครับเพราะฉะนั้น Central Bank ทั้ง Fed แล้วก็อื่นๆเนี่ยน่าจะยังคงดอกเบี้ยต่ำแล้วก็คงความผ่อนคลายไปอีกพักหนึ่งนะครับก็เลยกลายเป็นว่าจะเป็นปีที่เราเรียกว่าเป็น Goldilocks นะฮะ คือการเติบโตก็ใช้ได้นะครับเงินเฟ้อก็ยังไม่ค่อยมานะครับดอกเบี้ยก็ยังอยู่ในระดับต่ำนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับจะมีข่าวร้ายระยะสั้นก็คือเรื่องของโควิด นะครับที่ทั้ง US กับยุโรปเนี่ยคิดว่าในช่วงไตรมาสหนึ่งนะครับการระบาดยังรุนแรงอยู่ นะครับแต่เราคิดว่ายังไงก็ตามถ้านักลงทุนเห็นเรื่องของวัคซีนนะครับที่มีภาพชัดเจนขึ้นเนี่ย ถึงแม้อาจจะมีการ correction ได้บ้างเนี่ยเราคิดว่าไม่น่าจะลึกนะครับพูดนิดนึงถึงเมืองไทยนะครับเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นประเทศหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากมาตรการที่ผ่อนคลายของ Central Bank ทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะเฟด เราเชื่อว่าจะยังมี inflow เข้ามาต่อเนื่องนะครับจากช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาที่ค่อนข้างแรงขึ้นพอสมควรนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับหุ้นไทยในครึ่งแรกของปี แต่ว่าเรายังไม่มั่นใจนะครับว่าหุ้นไทยจะ sustain ได้หรือเปล่าในแง่ของการปรับขึ้นนะครับ เพราะว่าปัจจัยพื้นฐานโดยเฉพาะในแง่ของ long term เนี่ยยังค่อนข้างอ่อนแอนะครับมีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะขึ้นไปในช่วงครึ่งปีแรกนะครับแล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยมีโอกาสจะแผ่วได้นะ
ค่ะ ถ้าหากเรามองกันไปยาวๆสักนิดนึง แนวโน้มจะเป็นอย่างไรต่อไป และมีประเด็นอะไรอีกบ้างที่นักลงทุนควรจับตามองคะ
ครับก็จริงๆใน paper ที่เราออกนะครับเราเนี่ยโฟกัสเรื่องของ long term มากๆนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าในแง่ short term เนี่ยหลายๆปัจจัยมันค่อนข้างคาดเดาได้ยาก นะครับแต่ว่าพอไปดู long term เนี่ยเราเห็นเทรนด์หลายๆอย่างที่ค่อนข้างชัดนะครับจริงๆเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับแล้วก็พอเจอโควิดเนี่ยเทรนด์พวกนี้กลับชัดขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะเน้น
ค่ะ
long term เป็นพิเศษเหมือนกันนะครับแล้วเทรนด์ที่พูดถึงเนี่ยมันจะมีเทรนด์อยู่4เทรนด์ที่เราค่อนข้างจะมั่นใจว่าอาจจะเกิดขึ้นในระยะยาวนะครับแล้วก็เป็นเทรนด์ที่จะมีผลกับการลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับอันแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการ adopt นะครับแล้วก็การใช้เทคโนโลยี ที่อยู่ในดีกรีที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการกินการทำงานหรือว่าการพักผ่อนหย่อนใจนะครับในช่วงโควิดเราก็จะเห็นนะครับเวลามีการล็อกดาวน์เนี่ยเรื่องพวกนี้มันก็จะรุนแรงขึ้นนะครับมีการ shift จากการบริโภคของพวกนี้นะครับจากออฟไลน์ไปออนไลน์มากขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งเราคิดว่า demand ในส่วนนี้นะครับมันก็อาจจะพุ่งขึ้นไปในช่วงโควิดนะครับแล้วอาจจะแผ่วลงมาบ้างหลังโควิดนะครับ แต่ว่า underlying trend เนี่ยยังน่าจะเป็น long term trend ที่อยู่กับเราไปอีกพักใหญ่ นะครับอันที่2ก็คือเรื่องของ deglobalization นะครับก็คือการที่เรียกว่า
ค่ะ
globalization เนี่ยมันน่าจะถึงจุดพีคไปแล้ว นะครับจึงเทรนด์อันนี้เกิดขึ้นมาก่อนโควิดแล้วนะครับจากเรื่องของความเหลื่อมล้ำที่รุนแรงขึ้นโดยเฉพาะในโลกตะวันตกนะครับที่มีการย้ายฐานการผลิตเพื่อที่จะใช้ประโยชน์จากแรงงานถูกนะครับในประเทศที่ยังไม่พัฒนา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำให้คนแรงงานในประเทศเขาเองเนี่ยมีปัญหานะครับก็มีแรงต้านมากขึ้นแล้วก็มีผู้นำที่เป็น populist นะครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอย่างทรัมป์นะครับก็พยายามมาหาเสียงนะครับเรื่องของการมาหยุดเรื่องของ globalization ตรงนี้นะครับแล้วก็เรื่องของ tension ที่เกิดขึ้นระหว่าง US กับจีนนะครับก็เป็นตัวที่ทำให้ globalization เนี่ยมัน set back ลงมาพอสมควรนะครับเราคิดว่าเทรนด์ตรงนี้ ยังจะมีอยู่ต่อไปนะครับ โดยเฉพาะหลังจากเกิดโควิดนะครับ มันทำให้เห็นว่าพอเกิด supply chain disruption เนี่ย การที่ไปพึ่งพา supply chain ในประเทศอื่นเนี่ยมันมีปัญหาในแง่การผลิตนะครับพอสมควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราคิดว่า deglobalization เนี่ยน่าจะเป็นเทรนด์ที่อยู่กับเรานะครับไปอีกสักพักใหญ่นะครับ อันที่3นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจในภาพใหญ่นะครับ เราใช้คำว่า secular stagnation นะครับ ความหมายก็คือเป็นการที่ภาวะการเติบโตเศรษฐกิจนะครับ เรื่องของเงินเฟ้อ แล้วก็เรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ย มันจะอยู่ในระดับต่ำไปต่อเนื่องค่อนข้างยาวนาน นะครับ ก็อาจจะมีบางคนนะครับที่ argue ว่าพอเกิดโควิดขึ้นนะครับ มันจะเกิด deglobalization
ค่ะ
ที่รุนแรงขึ้นนะครับ คนอาจจะย้ายฐานการผลิตกลับมาประเทศตัวเองนะครับ แล้วก็ทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยมันสูงขึ้น
อือฮึ
นะครับ แต่ว่าเราคิดว่าไอ้นี้เป็นภาวะ short term ไม่น่าจะมีผลกับเรื่องของ inflation ใน long term เท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าสุดท้ายเองเนี่ย ถ้าดู aggregate demand ทั่วโลกเนี่ยมันยังค่อนข้างอ่อนแอมากนะครับ แล้วก็เรื่องของการเอาการผลิตกลับมาที่ประเทศตัวเองเนี่ยนะครับ มันมาพร้อมกับเรื่องของ automation แล้วก็ robotics นะครับที่มีการ adopt ใช้มากขึ้นนะครับ ซึ่งในระยะยาวเนี่ยการ adoption ของ automation เนี่ยมันจะเป็นตัวกด inflation ใน long term ให้ต่ำลงไปอีกนะครับ
แล้วเรื่องสุดท้ายล่ะคะ
สุดท้ายก็คืออยากจะเตือนนิดนึงนะครับ เราเชื่อในแง่ของ secular stagnation ก็จริงนะครับ แล้วมันก็มี implication กับการลงทุนมากๆนะครับ พวกการลงทุนที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยต่ำเงินเฟ้อต่ำเนี่ยมันก็มีการปรับราคาขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็หุ้นในภาพรวมนะครับ ด้วยความที่ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยราคามันก็ปรับขึ้นมาในแง่ PE ค่อนข้างแพง ถามว่าถ้าเกิดการ reverse ของเทรนด์นี้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็น่ากลัวอย่างหนึ่งก็คือ หุ้นหรือว่าสิ่งที่ได้ประโยชน์จากเทรนด์นี้มันอาจจะปรับตัวลดลงได้แรงมากนะครับ แต่ว่าเราอยากจะเรียนนักลงทุนว่าในกรอบของ strategic horizon ที่เรามองนะครับ ยาวนิดนึงประมาณ 3-5 ปีเนี่ย เรายังไม่คิดว่าเทรนด์นี้มันจะมีการ reverse นะครับ แต่ว่าก็อยากจะให้ระวังในสัก 3 ประเด็นนะครับ ว่าถ้าเกิดมันมาแรงๆเนี่ยอาจจะเกิดการ price in แล้วก็มีการ reverse ได้ในอนาคตนะครับ 3 อันที่เราติดตามมองก็คือเรื่องของ inequality นะครับ ถ้ามันเกิดรุนแรงมาก แล้วก็เรื่องของการที่รัฐบาล แล้วก็ central bank ประเทศหลักๆนะครับ มีการพิมพ์เงินออกมานะครับ แล้วก็เอาไปซื้อนะครับตราสารหนี้ของประเทศตัวเองนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ถ้ารุนแรงมากไปก็อาจจะทำให้เกิดการ reverse ได้เหมือนกันนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือเรื่องของค่าเงิน USD นะครับที่ดอกเบี้ยทั่วโลกยังต่ำได้นะครับ ทั้งที่ US เนี่ยมีการพิมพ์เงินออกมาค่อนข้างเยอะเนี่ยเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยยังมีสถานะที่เป็น reserve currency อยู่นะครับ ถ้าเกิดสถานะตรงนี้มันเปลี่ยนไปนะครับ USD เนี่ยมีการร่วงลงแรงๆเนี่ยไอ้เทรนด์ที่เราเห็นเงินเฟ้อต่ำแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณทวีศักดิ์
ขอบคุณครับ